Honda Civic FD นะคะ หรือว่า Civic นางฟ้านะคะ วัยรุ่นนะคะก็ชอบไปแต่งกันนะคะ จัดทรงแบบให้ดูแบบเหมือนรถแข่งสปอร์ต เพราะว่าด้วยความเร็วแรง1เครื่องยนต์ 1.8 ด้วย แล้วคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาขับสนุกนะคะ เอาใจสายซิ่งเลยทีเดียวไม่ต้องรอรอบเลยนะคะ กับปี 2009 มากับสีเทาแบบนี้ หรือเขาเรียกว่าสีเทาแลมโบนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะว่าชุดแต่งก็มีให้ แม็กก็จัดให้นะคะ จัดทรงให้แบบสวยๆ เท่นะคะอ่ะคันนี้ขัดสีให้แล้วนะ ขัดสีให้แล้วนะคะสำหรับสีเทานะคะ สวยๆแบบนี้ด้านหน้าโครเมียมไม่มีร่องรอยการถลอกนะคะ รถปี 2009 นะคะ ตัวโคมไฟนะคะก็จะเป็นแบบสีชาหม่นๆนะคะ เท่มากๆเลยเข้ากันกับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เพราะว่าคันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้อีกด้วยนะคะ สเกิร์ตนะคะ ดูรถแบบว่าจัดทรงมาแบบ ลงตัวมากๆ แล้วยิ่งได้แม็กสีดำด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กแบบ 5 ก้านนะคะ นี่ สีดำแล้วก็ด้านข้างนะคะ มีตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ กับเลขยาง 315/45 R17 แม็กขอบ 17 นะคะ ได้ยางมาสวยๆแบบนี้เลยขอบยางถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ สมฐานะพอดีพอดีเลยกับรถที่เป็นแบบสปอร์ตซิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ มีสเกิร์ตด้านข้าง ติดตัวเขาเรียกว่า กันรอยกันกระแทกนะคะ ด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลย คิ้วกันสาดนะคะ เป็นคำว่า Civic นะคะ ติดมาให้คิ้วกันสาดกันแมลงนะคะ ด้านใน นี่ เป็นเบาะหนังนะคะ สีเทานะคะ สะอาดสะอ้านมากๆ บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ หลังคานะคะ ไม่มี รอยการเปื้อนนะคะ ลูกค้าสภาพคือยังสวยอยู่เลยรถปี 2009 รถ 12 ปีนะคะ แต่ว่าได้สภาพแบบนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ด้านหลังจัดมาให้อีก สปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มีสเกิร์ตด้านหลังมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับตัว FD นะคะ หรือว่า FB อะไรเงี้ยเขาก็จะดูได้จากโคมไฟด้านหลังอีกด้วยนะคะ บ่งบอกถึงรุ่นเขานะคะสำหรับคันนี้ Civic นางฟ้าเนี่ยคือว่ารถในตำนานหลายๆคนถามหานะคะ เพราะว่าจะแต่งแบบไหนก็สวยนะ เครื่องยนต์ 1.8 iVTEC นะคะ มาดูด้านในกันนะคะ นี่ ดีเลยนะคะนี่ยังไม่เคยแกะใช้ล้อเลื่อมมากเลยนะคะนี่ให้มาเป็นอย่างดีถาดโฟม เวลาขับรถไปก็ไม่มีเสียงแบบกระบ้องกระแป้งนะแบบให้มาเข้าบล็อกอย่างดีนะคะแล้วมาดูความเดิมของรถนะคะ นี่ ตัวท้ายนะคะพวกสลัก ติดตาจากโรงงานเนี่ยก็ยังอยู่นะคะตัวเลขด้านข้างตัวนี้หุ้มอันนี้มาให้นะคะ นี่เม็ดอาร์คนะคะยังสวยอยู่เลยนะคะ รับประกันค่ะที่นี่ไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% สำหรับภายในค่ะคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเกียร์ธรรมดาขับสนุกนะคะ ใครที่ ไม่ชอบแบบเกียร์ออโต้นะคะยังแบบเกียร์ธรรมดาคือประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ขับรถ ได้ตามใจผู้ขับขี่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบจะ speed แบบไหนเลือกได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะตัว Honda Civic นะคะคอนโซลเขาจะแบบรูปลักษณ์เหมือนเป็นทรงเหมือนรถแข่งนะคะก็เลยจะ เป็นCivic นางฟ้าที่ถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะไว้ทำงานเนี่ยก็ชอบเหมือนกันนะคะดูคอนโซลนะคะลูกค้าเป็น layer เป็นชั้นๆนะคะหน้าจอด้านในนะคะจะบ่งบอกน้ำมันนะคะเกณฑ์น้ำมันเกณฑ์วัดน้ำมันแล้วก็ กิโลนะคะที่เรา ขับนะคะ แล้วก็จะบอกถึงความร้อนนะคะของรถนะคะสตาร์ทรถมาไม่มีไฟโชว์นะคะไม่มีความร้อนไม่มี โชว์เซ็นเซอร์อื่นๆเลยนะคะก็จะเป็นปกตินะคะต้องบอกว่าสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลยเครื่องนิ่มมากแน่นมากเลยเครื่อง 1.8 นะคะแล้วก็ทุกอย่างนะคะก็จะเป็นแบบ manual นะคะใช้งานง่ายนะคะเพียงแค่กด แอร์เนี่ยให้มาแบบดูช่องแอร์นี้ใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ไม่ต้องห่วงถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ว่าให้พวงมาลัยที่สามารถปรับเสียงหรือว่าเปลี่ยนโหมดได้ผ่านทางพวงมาลัยนะคะก็จะมีบ้างร่องรอยการถลอกของ Honda นิดนึงเพราะว่ารถมัน10 กว่าปีแล้วนะคะก็ตามอายุการใช้งานส่วนเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed นะคะ5 speed จับง่ายเลยนะคะอันนี้มีช่องเก็บของให้มี power outlet ให้นะคะเนี่ยสไลด์ปิดได้นะคะวางแก้วอะไรอย่างนี้ได้เลยเบาะหนังทั้งคันแบบนี้ภายในสะอาดนะคะรถปี 2010 เอ้ยไม่ใช่ เอาใหม่ รถปี 2009แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้ารถปี 2009 นะคะอยากให้ดูใครที่อยากเลือกซื้อรถนะคะตัวกระจกนะคะจริงๆตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะคะถ้าเราสังเกตนะถ้าสมมติเราซื้อรถแล้วเราเลื่อนกระจกลงมาแล้วกระจกมันเด้งกลับอ่ะมันจะเป็นปัญหา ส่วนมากเลยทีเดียวที่ลูกค้าเจอนะคะ แต่อันนี้ไม่มีเด้งกลับนะ ก็คือเลื่อนขึ้นคือขึ้น เลื่อนลงก็คือลงปกติไม่มีก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะคะ มาดูโครงสร้างเดิมของรถนะคะ ด้วยความน็อตเอยนะคะ ด้านข้างนะคะ คือยังสวยอยู่เลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ ที่บ่งบอกลมยางนะคะ ก็ยังมีติดอยู่อ่ะดูเม็ดอาร์คแน่รถ10 กว่าปี ลูกค้าอยากดูเม็ดอาร์คนะคะ10 กว่าปีเม็ดอาร์คเม็ดข้าวโพดนะคะของ Honda สวยเรียงตัวกันทุกตัวนะคะ ลูกค้าไม่มีบิ่นไม่มีบาดนะ ค่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้นะคะต้องบอกว่าเครื่องสภาพสมบูรณ์มากๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC 1.8 ลิตรนะคะของ Honda ให้กำลังแรงม้าถึง 140 แรงม้าเลยนะคะ ขับทางไกลก็ไม่เมื่อยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของความเร็วแนะนำเครื่อง 1.8 นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์ QR code นะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะมอก.นะคะนี่รูกลมคมเหลี่ยมไม่มีบิ่นไม่มีบาดนะคะบ่งบอกว่าเครื่องสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน และออกรถที่อุบลออโต้คาร์เราตรวจสอบของเหลวให้ทุกอย่างก่อนส่งมอบนะคะ คือน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะคะ ตรวจครบให้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้คุ้มค่ามากๆนะ ใครอยากได้เกียร์ธรรมดานะคะ Civic นางฟ้าตัว FD แต่งมาให้แบบนี้นะคะ 9,000 บาทเท่านั้นเอง 299,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วผ่อนสบายๆไปเลยค่ะลูกค้าเพียงเดือนละ 5,900 บาทนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลย เคลือบแก้วให้อีกนะคะ ลูกค้ามีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และจัดรถส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนค่าตรวจสอบตัวนี้ก็ฟรีให้เช่นเดียวกันนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โบ 063-358-5807 063-358-5807 เบอร์นี้สามารถ add ID Line ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะรถในตำนาน Civic นางฟ้า FD คันนี้ค่ะ